สวัสดีครับ ทุกท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ประจำเดือนสิงหาที่กำลังจะมาถึงนะครับเราลองมาเช็คดวงชะตากันนิดนึงนะครับว่าคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะครับความรักหรือว่าสุขภาพการเดินทางในช่วงเดือนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเราลองมาดูไพ่ใบแรกกันก่อนนะครับเป็นไพ่ของการเงินนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับไพ่โอ้โหก็ถือว่าดีนะการเงินตกเหรียญด้วยนะครับเพจถือเหรียญนะครับถ้าพูดถึงพื้นฐานการเงินเดือนนี้คนที่เกิดในวันจันทร์ก็ยังไม่ลำบากนะยังไม่ลำบากหรอกนะครับเพราะว่าเป็นเพจถือเหรียญนะครับก็ถือว่ายังมีเงินเก็บนะครับมีเงินใช้ได้ยังไม่ขาดมือนะครับเป็นคนที่หาเงินเก่งเก็บเงินเก่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็สามารถรับมือได้นะครับ ในทางกลับกันเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยมักจะหาโอกาสสร้างรายได้ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้เรื่องของการเงินยังมีกินมีใช้จ่ายได้ไม่ขาดมือคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองนะครับปัญหาจะค่อยๆดีขึ้นในช่วงเดือนนี้นะครับถือว่าดีนะครับถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับไพ่ออกมาตรงกับการเงินถือเหรียญมาเลยนะครับ คราวนี้มาดูการงานกันบ้าง7 ดาบนะครับโอ้7 ดาบนะครับ7 ดาบมันหมายถึงสิ่งลับสิ่งซ่อนเร้นนะครับหรือว่างานที่ไม่ถูก นะครับไม่ถูกทำนองคองธรรมอะไรก็ประมาณนั้นอ่ะงานที่มันผิดศีลธรรมงานที่มันต้องปิดบังนะครับ ถ้ามาตกอย่างนี้นะระมัดระวังนะระมัดระวังว่าจะมีคนมาชวนนะครับช่วงนี้งานหลักเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีปัญหานะครับแต่ว่างานเสริม เข้ามาในชีวิตในช่วงนี้งานพิเศษอะไรเนี่ยระมัดระวังนิดนึงนะครับว่าจะมีคนชวนเข้าไปทำงานที่ มันมีความสุ่มเสี่ยงกับการผิดกฎหมายนะครับหรือว่างานที่มันต้องปิดบังหรือบอกคนอื่นไม่ได้เป็นงานที่ดูแล้วไม่ค่อยสะอาดให้ระมัดระวังตัวนิดนึงนะครับที่จะเอาตัวเองเข้าไปพัวพันมันอาจจะทำให้ตัวเองเกิดความเดือดร้อนได้ในอนาคตนะครับก็ถือว่าเรื่องของการงานเดือนนี้ผมว่ายังไม่มีปัญหานะครับ ในเรื่องของพื้นฐานการงานหลักแต่ต้องระมัดระวังว่าจะเข้าไปพัวพันกับงานที่มันไม่ถูกต้องในเรื่องของกฎหมายหรือว่างานที่มันไม่สะอาดนะครับ ถือว่าเป็นอีกเดือนครับที่มีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการงานเช่นเดียวกันนะครับแต่พื้นฐานหลักงานหลักก็ถือว่ายังดีอยู่ในช่วงเดือนนี้นะครับคราวนี้เรามาดูความรักกันบ้าง เพจขึ้นคู่อย่างนี้ก็ถือว่าดีนะครับความรักนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเดือนนี้ก็ถือว่าครอบครัวของคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยก็ยังมีความสุขนะครับแต่อาจจะมีความหงุดหงิดจิตใจบ้างนะครับเพราะดาบเนี่ยมันเป็นตัวแทนของอุปสรรคนะครับแต่ไพ่เพจมันมีกำลังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วในช่วงเดือนนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วดำเนินครองคู่กันไปอย่างราบรื่นนะครับแต่ก็อาจจะมีปัญหาถกเถียงกันเล็กๆน้อยๆจุกจิกบ้างในครอบครัวช่วงเดือนนี้นะครับระมัดระวังเรื่องของอารมณ์หรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับคนที่ยังไม่มีคู่นะครับไพ่ใบนี้นะครับก็ถือว่ามีโอกาสที่ดีนะครับแต่ก็ต้องมีความพยายามเช่นเดียวกันเพราะว่าถือดาบนะครับดาบเป็นตัวแทนอุปสรรคเพศนะครับ เป็นตัวแทนของความเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกับใครสักคนแต่ก็ต้องมีปัญหาให้แก้ไขอยู่บ้างในช่วงเดือนนี้ในเรื่องของความรักนะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ใบหนึ่งที่ดีแล้วกันนะครับแต่อาจจะมีเรื่องจุกจุกจิกจิกเข้ามากวนใจบ้างในช่วงเดือนนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูไพ่นะครับ สุขภาพและการเดินทาง โอ้โห ไพ่ใบนี้จะดูเหนื่อยนิดนึงนะครับเป็นอะไรก็หายากนะครับเป็นอะไรก็ดูแลเรื้อรังนะครับโดยเฉพาะจิตใจในเรื่องของสุขภาพเดือนนี้ต้องดูแลดีๆนะครับมันอาจจะเกิดความท้อแท้เบื่อหน่ายนะครับทำให้เกิดโรคเครียดโรคความดันนะครับการเดินทางเช่นเดียวกัน เดินทางแล้วไม่มีความสุขนะครับเดือนนี้สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์เบื่อการเดินทางเบื่อนู่นเบื่อนี่ไปหมดนะครับแต่อุบัติเหตุไม่มีนะครับไพ่นี้ไม่ได้บอกถึงอุบัติเหตุแต่ก็ต้องไม่ประมาทนะครับอย่าลืมว่าทุกๆท่านเนี่ยก็ไม่ได้มีองค์ประกอบของพื้นฐานดวงที่เป็นวันเกิดอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าพูดถึงไพ่ห้าเหรียญเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของอารมณ์เบื่อหน่ายนะครับท้อแท้นะครับถ้าสุขภาพเนี่ยก็อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ระยะสั้นๆในช่วงเดือนนี้นะครับต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพจิตกันนิดนึงในช่วงเดือนนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้คนที่เกิดในวันจันทร์นะครับมีเงินมีทองใช้ไปตลอดปีนะครับแล้วก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงแล้วก็มีความสุขตลอดไปในปีนี้นะครับวันนี้ผมต้องขอลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ